ร้อยเวร ได้
นะครับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องการการ ปราบปรามจับกุมนะครับ คดีออนไลน์นะครับซึ่งเกิดในพื้นที่สภ.ปากคลองรังสิตนะครับเกี่ยวกับการฉ้อโกงหรือหลอกลวงทางออนไลน์นะครับในกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็เป็นกรณีของการจับกุมครับผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ คดีนะครับเรื่องของคดีขออนุญาตนะครับ เป็นคดี ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็พูดง่ายครับเป็นเรื่องของบัญชีม้านะครับโดยผู้เสียหายนะครับเกี่ยวเรื่องของการเทรดหุ้นนะครับมูลค่าความเสียหายประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับส่วนรายละเอียดคดีเดี๋ยวให้ทางสารวัตรสืบไปนะครับ
ครับ
กฎหมายต่อไปครับ
และในส่วนของโรงพักปากคลองรังสิตเนี่ยครับ กรณีแจ้งความคดีออนไลน์เนี่ยเยอะเยอะไหมฮะ
คือในส่วนของปากคลองสิทธิ์เราเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่มีประชากรนะครับค่อนข้างหนาแน่นนะครับถามว่าเยอะไหมครับการออนไลน์เนี่ยมันมันแยกไปหลายประเภทนะครับทั้งที่แจ้งความ walk in เข้ามาหรือมีการแจ้งความออนไลน์ในระบบนะครับซึ่งสภ.ปากคลองสิทธิ์สถิติคดีออนไลน์เนี่ยครับไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ทุกเคสทุกคดีก็มีการดำเนินการของฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวนในการรับคำร้องทุกข์สืบสวนก็มีการติดตามในบัญชีม้านะครับบัญชีม้าหนึ่งม้าสองหรือไปถึงเส้นทางของเงินดิจิตอลนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็อยู่ในการรวบรวมพยานหลักฐานอันไหนชัดเจนเราออกหมายจับก่อนนะครับว่าหมายจับออกแล้วเนี่ยก็จะมีการออนไลน์ในระบบของเจ้าที่ตำรวจของระบบคลามของตำรวจต่างนะครับซึ่งเคสนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นการออนไลน์ไปในระบบหมายจับนะครับเพื่อมีหน่วยตำรวจข้างเคียงที่พบตัวก็ดำเนินการจับกุมนะครับซึ่งขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในพื้นที่สภ.ปากคลองสิทธิ์นะครับกรณีที่เกิดเคสเกี่ยวเรื่องของการออนไลน์ฉ้อโกงออนไลน์ต่างๆนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้ามาแจ้งความอยากเข้ามาครับอาจจะเป็นเงินน้อยเงินมากเราไม่รู้หรอกแต่เชื่อว่ายังมีหลายอย่างครับที่เป็นยังมีคนเปิดบัญชีแบบนี้หรือคนร้ายที่หลอกลวงอย่างนี้นะครับที่ประชาชนยังรู้เท่าไม่ถึงการคุณโดนหลอกแล้วเนี่ยเราแนะนำให้เข้ามาแจ้งความทุกเคสครับ
ร้อยเวร ได้
ผู้เสียหาย
ผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งว่าหลอกเข้ามาคุยนะครับในฉันชู้สาวก่อนนะครับจากนั้นก็ชวนเทรดหุ้นนะครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยหกแสนบาท นะครับและหลังจากนั้นจับตัวผู้ต้องหาได้นะครับพบว่ามีหมายจับอยู่ที่เวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็เมืองพิษณุโลกครับรวมรวมของเราเป็นทั้งหมดสามหมายครับ
สามหมายแล้วพูดลองสอบถามทางผู้ต้องหานะครับ
ครับ
ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขามันเขาหลอกยังไงเขาไป รู้จักกันยังไงครับ
ตัวเราเองนะครับพี่สอบถามนิดตัวเราเองเนี่ยนะครับเอ่อเกี่ยวข้องกับการหลอกไหมครับหลอกให้โอนเงินครั้งนี้ไหมฮะ
ไม่ ไม่ ไม่รู้เลยเพราะ
แล้วเราเกี่ยวข้องเรื่องไงเป็นเจ้าของบัญชีได้แบบไหนครับ
ก็คือมันมีในเฟซบุ๊กอะค่ะ เปิดเข้าไปแล้วก็สไลด์ไปเจอ มีการ ซื้อบัญชี อะไรเงี้ยเป็นแบบบัญ
เอ่อเขามีการประกาศใน Facebook เรื่องการซื้อขายบัญชีแล้วเราเข้าไปเจอ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเข้าไปเจอเสร็จแล้วยังไงครับ
ก็เลยทักไปถามเขาว่า เขาต้องทำยังไงอะไรบ้าง เงี้ย
แล้วเขาแนะนำว่าไงครับ
เขาก็บอกว่าเปิด เอ่อ เป็นแบบออนไลน์ แล้วแค่สแกนหน้าอย่างเดียว
เขาให้เราเปิดกี่บัญชี
สามบัญชีค่ะ
สามบัญชีเลย
ค่ะ
นะครับต่างธนาคารหรือธนาคารเดียวกัน
ธน ต่างธนาคารค่ะ
ต่างธนาคารสามบัญชีตั้งแต่ปีไหนครับ
ปีที่แล้วหรือปีก่อนอะจำไม่ได้ ป เกือบ สอง ปีได้แล้วค่ะ
เกือบสองปีแล้วเขาให้ค่าตอบแทนเรายังไงครับ
ให้บัญชีละ หกร้อย
ให้บัญชีหกร้อยอ่ะแล้วเราเปิดเสร็จแล้วเอาข้อมูลนะครับเรื่องการเบิกถอนเงินเราต้องทำไงหรือเขาแนะนำยังไงบ้าง
ไม่ คือ ก็คือเขาให้เราเปิดออนไลน์ เขาก็สแกนหน้าของ เอ่อ วิดีโอคอลสแกนหน้า
โดยเปิดบัญชีเสร็จแล้วก็เป็นการผูกไว้ครับกับโทรศัพท์ถูกไหม e-banking ระบบนั้นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาโอนเงินให้เรายังไง
เขาก็โอนเงินเข้าบัญชีให้เรา หกร้อย เออ บัญชีละ หกร้อย แค่นั้นค่ะ
อืม แล้วหลังจากนั้นแล้วแล้วเราติดต่อเขาอีกไหม
ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเขา เพราะว่าเขาบอกว่าซื้อแล้วห้ามมีปัญหานะ แค่นั้นเอง เพราะว่าเรา อืม ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปใช้อะไรบ้าง บอกว่า
แล้วคุณได้เคยไปเช็คที่ธนาคารต้นสังกัดที่คุณเปิดไหมว่าสามบัญชีนี้มีเงินหมุนผ่านยังไงบ้าง
ไม่ได้เช็กเลยค่ะ
แล้วเรารู้ไหมว่าผิดกฎหมายเนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ย
ตอน ตอนที่ทำตรงนั้น ก็คือมันเปิด มันยังไม่ ยังไม่มีแบบเยอะ แบบข่าวเยอะขนาดเนี้ยค่ะ พอมันมีพักหลังเยอะ ๆ ก็คือกลัวเหมือนกัน แต่ไม่รู้ ไม่มีเอกสารอะไร เพราะหนูทำงานข้างนอกบ้าน ไม่ได้อยู่ที่บ้านไง ก็เลยไม่รู้
ไม่ผมถามนิดนึงว่าตอนที่คุณทราบข่าวทำไมคุณไม่ไปปิดบัญชี
ไม่รู้มันจะแบบ เขาจะเอาไปใช้ขนาดนี้หรือยังไงอะ
อ่ะตอนที่เขาบอกคุณว่าให้เปิดบัญชีเพื่อไปทำอะไร
เขาบอกไป ส เอ่อ ทำของออนไลน์
ออนไลน์คืออะไรขายของซื้อของหลอกคน
ขายของค่ะ เขาบอกว่าซื้อทำเป็นแบบรับเงินของแบบออนไลน์ที่แบบขายของ
อืมอ่ะแล้วเฟซเพจนั้นยังอยู่ไหมที่เราติดต่อเขาอะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ใช้เฟซแบบประจำ ก็คือเปลี่ยนเครื่องก็บางทีจำรหัสเข้าไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เป็นเฟซหลักอะ
เอาอย่างนี้ผู้เสียหายทุกคนที่เขาโดนคุณอ่าที่โดนหลอกเข้าเงินเข้าบัญชีคุณเขาก็แจ้งความคุณหมดครับ ถูกไหม
ค่ะ
อันนี้มีหมายจับอยู่ตั้งสองหมายนอกจากของสภ.ปากคลองรังสิตถูกไหมตอนนี้เป็นสามหมายแล้ว แล้วแต่ละหมายได้รู้เรื่องอะไรบ้างไหม ไม่รู้ว่าเขาหลอกยังไงเลย
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราหลังจากที่รู้แล้วเนี่ยเราได้ไปอายัดไปอะไรไหม
ก็คือรู้วันเนี้ยค่ะ วันที่กำ
ตำรวจไปจับ
ค่ะ
แล้วต่อไปถ้าเขาไม่ชักชวนอีกเราจะเอาอีกไหมอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ทำแล้วค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาเอาบัญชีคุณไปทำอะไรไม่รู้นะครับตัวเราเองเนี่ยเท่ากับมารับสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นถูกไหมนะว่าเขาไปหลอกลวงใครก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลอกเทรดหุ้นเลยหรือหลอก romance scam หรือต่างๆนานาในโลกออนไลน์เนี่ยเราเห็นข่าวอยู่ถูกไหม
ค่ะ
นะครับสุดท้ายผู้เสียหายเสียหายไปหกแสนเจ็ดแสนเนี่ยครับ ผมว่าที่อื่นก็เสียหายไม่น้อยกว่านี้นะครับ เรามีอะไรจะฝากเตือนอะไรคนอื่นบ้างไหมครับหรือคนที่ยัง ยังเห็นแก่เงินแค่แค่นี้ครับ
ถ้าเกิดอยากขายหรือว่าอะไรอย่าไปทำเลยว่ามันไม่คุ้มว่าตอนนี้คือแบบ มันมืดหมดแล้วหนู คิดอะไรไม่ออกแล้วพี่
คือสิ่งที่เราทำมารู้ไหมว่าผิดตอนนี้ครับ อืมนะครับก็ขอฝากให้เรานำไปคิดนะครับเรื่องพวกนี้นะครับเพราะความเสียหายเนี่ยเราอาจจะได้มาหกร้อยสามบัญชีก็พันแปดร้อยแต่ความเสียหายที่คนอื่นเขาโดนเนี่ยมันเป็นแสนเป็นล้านรวมกันเนี่ยผมเชื่ออาจจะมีผู้เสียหายเยอะกว่านี้ครับที่ใช้ชื่อบัญชีคุณที่โดนหลอกเข้าไปคนร้ายหลอกแล้วเอาเงินเข้าบัญชีคุณ นะครับ ก็ฝากเน้นย้ำนะครับส่วนเนี้ยตอนนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยทำไปได้ก็สมควรปิดบัญชีหรือให้เรียบร้อยซะนะครับในขั้นตอนนี้ทางเจ้าที่สภ.ปากคลองสิทธิ์เราก็จะดำเนินการ